สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ช่องอ้อมแอมที่ดินนะคะ วันนี้จะพามารีวิวที่ดิน หนึ่งไร่สองงานห้าสิบตารางวานะคะ ในซอยสันติธรรมสองนะคะ เลียบคลองประปา วัดพระเงินบางใหญ่นนทบุรีนะคะ ถ้าเรามุ่งหน้ามาจากวัดพระเงินนะคะ ข้ามคลองประปานะคะ เลี้ยวขวานะคะ วิ่งเลียบคลองประปาไปนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงหน้าที่ดินนะคะ แต่ถ้าเรามุ่งหน้ามาจากวัดป่ามณีการนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเลียบคลองประปานะคะ วิ่ง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร เช่นเดียวกันค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนเส้นเลียบคลองประปานะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ พอถึงซอยสันติธรรมสองนะคะ เราเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าซอยไปนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ จะมาเจอซอยแรกนะคะ ซอยย่อยซอยแรกด้านซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยนี้เลยนะคะ ขับตรงเข้าไปอีกนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนภาระจำยอมแล้วเรียบร้อยนะคะ ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงหน้าที่ดินที่เรากำลังจะรีวิวกันนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ได้มีการปล่อยเช่าให้กับร้านขายต้นไม้นะคะ ได้เช่าปลูกและขายต้นไม้อยู่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานห้าสิบตารางวานะคะ ตั้งราคาขายอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อตารางวานะคะ ทั้งแปลงคือ สิบสาม ล้านบาทนะคะ ราคานี้รวมโอนพร้อมค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนราคาสามารถต่อรองได้อีกนะคะ ที่ดินหันหน้าทางทิศใต้นะคะ หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบเจ็ด เมตรนะคะ ส่วนความลึกเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบห้าจุดหก เมตรนะคะ ส่วนการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะคะ เข้าซอยมานิดเดียวเองค่ะ เอ่อ ถ้า ถ้าเราวิ่งนะคะจากเลียบคลองประปาเมื่อกี้นะคะ ถ้าเรามุ่งหน้ามาจากเส้นวัดพระเงินนะคะ ก็ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรก็ถึงที่ดินนะคะ จากเทศบาลบ้านบางม่วง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ ถ้าวิ่งเลียบคลองประปาจากซอยการกันตนานะคะ ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะคะ จากตลาดพระเงินนะคะ ประมาณ สองจุดเก้า กิโลเมตรนะคะ ส่วนจากถนนกาญจนานะคะ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร จากโรงพยาบาลบางใหญ่นะคะ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะคะ สถานที่ตั้งนะคะก็ ในซอยสันติธรรมสองนะคะ ตำบลบางม่วงนะคะ อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ หรือ ถ้ามาไม่ถูกยังไงนะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ ห้า หก สาม ห้า ศูนย์ สาม สอง นะคะ สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ถ้ากลัวมาไม่ถูกยังไงนะคะ สอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ